มาร่วมผจญภัยไปช่วยพี่สาวของนางรำน้อยลำตัดที่ถูกคนชั่วนำไปใช้ ภารกิจเสี่ยงภัยกับเปรตน้อยลูกเจี๊ยบกระสือน้อยไส้ติ่งและนางรำน้อยลำตัด ผลงานจาก MGC ช่วยด้วย
เอ้าลำตัดเป็นไรเข้ามาก่อนสิ
เธอหายไปไหนหลายวันไม่เห็นมาซ้อม ก็พี่สาวเรานะสิถูกคนชั่วมันจับตัวไปอะโกรธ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 เราไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
เราต้องไปช่วยเดี๋ยวนี้เลย
ใช่ใช่แต่ว่าเรามาวางแผนกันก่อนเถอะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ
เราต้องพาพี่สาวเธอกลับมาให้ได้เลย
เรากับกะหล่ำจะเป็นกองหนุนอย่างดีเลยล่ะ
ตกลงตามนี้นะ ต้องการอะไรก็ติดต่อมาเลยนะ
คืนนี้2 ทุ่มเรามาเจอกันที่โรงเรียนนะ